สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกวนกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะมันม่วงแป้งชั้นเดียววิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มทำไส้ถั่วกวนกระเทียมพริกไทยกันก่อนค่ะ เริ่มจากการนำถั่วเขียวเลาะเปลือกมาล้างทำความสะอาดจากนั้นนำไปแช่น้ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงนำไปนึ่งให้สุกจนนิ่มและมาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนำมาผัดไส้กันค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่กระเทียมสับจำนวน สิบห้ากรัม เจียวกระเทียมให้มีความหอมค่ะ จากนั้นใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปค่ะ ก็จะมีน้ำตาลจำนวน ห้าสิบ กรัม เกลือจำนวน หนึ่ง ช้อนชา พริกไทยป่นจำนวน สอง ช้อนชา ผัดทุกอย่างนะคะ ผสมรวมกันให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าจำนวน ห้าสิบ มิลลิลิตรลงไป เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีน้ำเดือดสักพักหนึ่งนำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน สองร้อย กรัมใส่ลงไปค่ะ กวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน กวนไปสักพักหนึ่งส่วนผสมก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนและเริ่มร่อนออกจากกระทะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ นำออกมาพักให้คลายร้อนและเย็นสนิท จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนขนาด ยี่สิบ กรัมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไส้ถั่วกวนกระเทียมพริกไทย จากนั้นเราไปทำแป้งขนมเปี๊ยะกันต่อค่ะ นำมันม่วงที่ล้างทำความสะอาดแล้วปลอกเปลือกออกให้หมดจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและนำไปนึ่งให้สุกจนนิ่ม นำมาบดให้ละเอียด จากนั้นนำมันม่วงที่บดละเอียดแล้วจำนวน หนึ่งร้อย กรัมมาใส่ในชามผสม เติมน้ำตาลจำนวน สามสิบ กรัม เกลือเล็กน้อยนะคะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ จากนั้นคนผสมทุกอย่างรวมกันให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำนมสดจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรใส่รวมลงไป และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมใส่รวมลงไปและคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมจนแป้งมีลักษณะเป็นเนื้อทรายแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นใช้มือนวดให้เข้ากันจนเนียนเข้ากันดีและสามารถปั้นได้ค่ะ ถ้าแป้งยังแห้งให้เติมนมสดลงไปทีละน้อย และนวดจนแป้งนิ่มและสามารถปั้นได้ค่ะ เมื่อนวดแป้งจนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเติมน้ำมันพืชลงไปจำนวน สิบห้า มิลลิลิตร เพื่อให้แป้งมีความเนียนและมีความนิ่มมากยิ่งขึ้น และนวดแป้งต่อจนเนียน พอนวดแป้งได้ที่แล้ว จากนั้นนำแป้งมาพักไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้แป้งคลายตัว จากนั้นนำแป้งออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นชิ้นละ สามสิบ กรัมค่ะ จากนั้นให้คลึงแป้งเป็นแผ่นกลมๆ ขนาดที่สามารถจะห่อไส้ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไม้คลึงแป้ง หรือจะใช้นิ้วคลึงเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ได้ค่ะ นำไส้ขนมที่เราปั้นเป็นก้อนกลมขนาด ยี่สิบ กรัม ใส่ลงไปจากนั้นก็ห่อให้มิดค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์สำหรับขึ้นรูปขนมเปี๊ยะค่ะ วันนี้เราจะใช้พิมพ์กดขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ถ้าไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ นำขนมที่ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาคลุกด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ให้ทั่ว เพื่อไม่ให้ติดพิมพ์ จากนั้นนำเข้าพิมพ์กดและค่อยๆกดเบาๆค่ะ เมื่อขึ้นรูปขนมเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจัดใส่ถาดอบได้เลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปอบให้ทาหน้าขนมด้วยไข่แดงที่ผสมกับน้ำมันพืชและนมสดเล็กน้อย คนให้เข้ากันและนำไปทาหน้าขนมบางๆ จากนั้นตกแต่งหน้าโรยด้วยงาดำและงาขาวก่อนที่จะนำไปอบค่ะ วันนี้จะอบด้วยหม้ออบลมร้อน ถ้าเพื่อนๆมีเตาอบสามารถใช้เตาอบได้ค่ะ โดยการตั้งเวลา สิบห้า นาที ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ความร้อนและเวลาขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ พอครบเวลานำขนมออกมาพักให้คลายร้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะมันม่วงไส้ถั่วกวนกระเทียมพริกไทยหอมมากๆเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะสูตรนี้เป็นสูตรดัดแปลงจากสูตรธรรมดา โดยการเพิ่มมันม่วงเข้าไป เพื่อให้ได้ประโยชน์จากมันม่วงมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญสูตรนี้เป็นสูตรแป้งชั้นเดียว ใช้น้ำมันน้อย และวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ